ไม่ดอกครับเฮาหาที่พึ่งทางจิตใจผมว่าแต่ละคนนี่มากอะลำบากมีหนี้มีสินกะหวังอยากปลดหนี้ก็เลยหวังการรวยทางลัดคือกันอาศัยโชคอาศัยหยังเฮาก็เลย
ค่ะ
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่เฮาบ่ฮู้สิพึ่งไผ
อาจารย์คืออาจารย์ว่าเอาตัวเลขไปของอาจารย์นะไม่เข้านะคะถามว่าหลุดไหมหลุดตามที่อาจารย์บอก
หลุดครับหลุดครับหลุดหลุดหลุด
แต่ว่าลูกศิษย์ที่มาที่แอดไปถ่ายทำ
ครับเขาก็ไปถือเอง ไปใส่ตู้ไปหยังเขาก็ถือเองครับ
เมื่อวันก่อนแอดลงไปว่าเขา ได้จุดได้3ตัวก็มาว่าแอดมินว่าเอ้าทำไมขึ้นหน้าปกอย่างนี้อะไรประมาณนี้เนาะก็เขาถูกจริงๆ
ครับอ๋อ ครับ
เขาถูก3ตัวแต่เขาไม่ได้ถูกตรงนะคะ แล้ววันนี้ก็มาเห็นไหมเขาก็บอกว่าเขาถูกอาจารย์ว่าปู่ไปบอกแล้วเขาก็จุดธูปได้เห็นไหม
ครับก็คือว่า เลขสำนักเขาน่ะบ่เข้า
ค่ะ
บ่เข้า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 
แต่ลูกศิษย์เพิ่นถือ
แต่ที่เพิ่นถือกับดวงของเพิ่น
ค่ะดวง
ใช่แล้ว
บ่ได้เกี่ยวกับอาจารย์
ใช่แล้วครับ
เพิ่นดีเนาะอาจารย์เนาะ
ดวงเพิ่นครับ
คือบาง
ค่ะ
เขาเอาธูปไปจุดที่บ้านเขาก็ถูกครับ
แม่นครับเขาไปจุดธูปก็คือมาร้อยเลขมันก็มาร้อยคนก็ร้อยเลขกับดวงของเพิ่นแล้วแต่ไผสิถือ
ครับ ครับ
อันนี้เพิ่นศรัทธา
แม่นครับมันก็ดราม่าแล้วก็อันคลิปกรีดนี่แหม อัน
ยังด่ามา
แม่ใหญ่พ่อใหญ่หมู่เจ้า เบิ่งคลิปเจ้าเบิ่งวันที่นำมันเป็นคลิปเก่าแหม
ค่ะ
งวดนั้นมันเข้าน่ะผมฮ้องมันถูกแล้ว
ค่ะ
เพราะมันเข้าเสียให้ติงวดนี้ก็ให้แล้วตัวบัดนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ไปเม่นมึงคิดอะไรกับเบิ่งวันที่นะคันเล่นบ่เป็นบัดนั้นคัน ปออึก ปออึก ปึกปานนั้นก็เศร้าเบิ่งเศร้าเล่นครับ
เจ้าเบิงเจ้าเหรียญ
เจ้าด่าคือเจ้าด่าผมเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าเจ้าเป็นคนมายังไงถือเลี้ยงดูมาจังใดเด้ผมบ่
ขออีก
ค่ะ
ได้ไปด่าเจ้าเด้เพราะเราไม่ได้มีเรื่องกัน แม่นบ่
ครับผม
บางคนนี่อ่านฮอดคลิปเด้ไหนล่ะอาจารย์ที่ให้ศูนย์ แต่คนไปด่าเต็มเลยครับ เนี่ยคนไปด่าเต็มเลย กะบ่ฮู้สิด่ากันเหยียบย่ำซ้ำเติมมนุษย์เนี่ยคนล้มเนี่ยเขาบอกว่าอย่าข้าม แต่เขาจะเห็นเลยว่างวดนี้คนล้มมันซ้ำเติมนี่แหละจิตใจมนุษย์ ผมบ่เคยข้ามไผ แม่นผู้อื่นเขาสิล้มผมก็ให้กำลังใจครับ
ความจริงกับบ่นาที่มาเว้าให้อาจารย์นะคะ
แม่น
น้องกุลลิสาขอบคุณมากๆนะครับที่มาติดตามยินดีต้อนรับเลยนะครับน้องเรียงกุลลิสาชื่อกระ
แต่ว่าลูกศิษย์เพิ่นหลายๆคนเพิ่นก็ฮู้อยู่แล้วว่า อาจารย์อยากให้ แล้วก็อยากให้ลูกศิษย์ได้ทุกคน
ดู
โทก
อาจารย์
ดีใจมากๆนะครับที่มา
ที่ความตั้งใจของผม
ตั้งใจอยากให้
ติดตามครับ
ผมทั้งให้
ที่สุด
ผมทั้งกดดันผมย่างมาเห็นเจตังเห็นพี่บุญธรรมเห็นทุกช่องผมบอกว่าคำแรกผมนอนบ่หลับเลยผมกดดันหลายผมเว้าอยู่ตลอด
ครับ
ก็สงสาร
ครับ
ลูกศิษย์แล้วก็ FC เนาะอาจารย์เนาะ
แล้ว แม่นครับคือที่จริงชีวิตผมอะสำบายอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะผมนอนอยู่เฮียนผมก็มีเงินมีงานผมบ่ต้องมาเครียดจังซี่ก็ได้แต่ผมเฮ็ดเพื่อลูกศิษย์
ถ่ายรูปยังครับ
บางคนก็บอกว่าอาจารย์ให้ฟรีดีที่สุดแล้วให้กำลังใจ
แม่นให้ฟรีครับแม่นเจ้าที่ถือมา100 ล้านน่ะบ่เอาเงินมาให้ผมผมก็บ่เครียดนะผมบอกไว้ก่อนเนี่ยมันถือ6 ล้านผมได้เอาหยังนำเพิ่นอยู่ผมก็บ่ได้เอา
อาจารย์ไม่เคยเรียกร้องเงิน
ค่ากาแฟไม่ต้องเอามาให้ผม ผมบ่กินกาแฟ
ครับ
ผู้ลางคนว่าอยากให้ค่ากาแฟบ่เอาครับก็อยากทำบุญมาทำน้ำปูพี่
ครับ
อยากมาทำค่าน้ำค่าไฟมาซอยสำนักเนี่ยจังว่ากันนะครับอันนั้นก็แล้วแต่ศรัทธาบ่ได้บังคับบ่ได้เรียกร้องผู้ลางคนบอกว่าหากินกับความเชื่อผมหากินหยังล่ะครับ นะผมไม่ได้เอาอย่าง
จริงๆหลายๆท่านอาจารย์มาด้วยความศรัทธามาด้วยใจนะครับ
ที่จอดรถวันละ 400ผมเป็นคนจ่ายให้ทุกคน
ครับ
น้องบอลนั่นมาค่ะอาจารย์
แมนครับมือละ400ผมจ่าย10มือกับ4,000มีที่ไหนมีที่นี่
มองต้นปาล์มล่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้
ขายของอยู่หน้าสำนักลอตเตอรี่ฟรีหมด
ยังเช่าอยู่ไหมอาจารย์ แต่ตอนนี้ยังไม่
ค่าน้ำค่าไฟฟรีเหมือน ตอนนี้คือมันไม่มีรถเต็มไงครับเราก็เลยพักไปก่อนครับ
พักก่อนเนาะ เพราะว่าเราอำนวยความสะดวกให้ FC นะคะเนาะ
ครับแมนทามีอีกจอดอีกคือเก่าครับ
จะบอกเปิ้ลไว้เลยนะคะอาจารย์
แมน <coughs> แต่ซุ่มมาว่าหากินกับความเสื่อเนี่ยระวังถือฟ้องนะครับ เพราะว่า
อาจารย์ยังเติมน้ำมันวันละเท่าไหร่นะ4,000
รถที่วิ่งรับส่งอ่ะผมเติมเอง มือนึงกับ3-4 พันครับก็ไม่เป็นหยัง
ความจริงให้ลูกศิษย์เดินก็ได้แต่อาจารย์กลัวลูกศิษย์เหนื่อย
แม่นครับแล้วมาเนี่ยยังส่วนคนที่หยอดตู้ค่าธูปค่าเทียนก็ถูกต้องแล้วก็ตามศรัทธาครับพอธูปเขาก็ซื้อมาครับผมก็เลยบอกว่าธูปมันนี่5 บาทเด้เพิ่นมาเพิ่นบ่หยอดก็หยิบได้คือเก่าครับสำนักเราเน้นฟรีครับ ฟรีทุกอย่างเลขกับฟรีบ่ต้องเข้ากลุ่มเข้าบ้านเขาหยังแจกอย่างเดียว
แต่ว่าถ้าเราจะมาขอปู่เราก็ทำบุญก็จะดีที่สุดเพราะว่าเราให้ปู่แล้วเราก็ไปขอปู่
<coughs> ครับอันนั้นก็ แล้วแต่ความศรัทธาแล้วแต่ทุกคนเลย
เนาะ อันนี้ตามความคิดแอดมินนะคะ
บ่ได้บังคับเป็นมา ซื่อๆมาหยังก็ได้โอ้คือมีเหล่าเนาะทางเว้ย
<laughs> ให้ปู
อืม
บนไว้บ่ครับ
ให้ปูแม่นโอ
มาแก้ค่ะ
อ๋อ
้
อันขอไว้แต่หลายปีแล้วเพิ่งจะมีโอกาสมาไหมคะ
ฮะ
ครับ
บอกครับ
กูคือสิเมาอยู่ดอกสอง
<laughs> ซ่องขวดใหญ่ มอเตอร์ไซค์แม่
อันมาแต่ทางบ้านเสี่ยวยังตลาด
ย้ำนะครับตัวเลข ก็
อ๋อ
ให้ตาม เหมือนเดิมว่างวดหน้า
พี่น้องทั้งย่างตลาดมันก็โชคดีบน
ค่ะ
หน้าผมที่บอกว่ากูไม่เชื่อมึงแล้ว
รอแป๊บหนึ่งเด้อแม่เด้อครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยเห็นเจ้าอยู่ในไลน์อยู่
หนีไปซะ
บอกครับโอ้ขอบคุณหลายๆแม่
มูเจ้าอะล่ะทวง
<laughs> บุญธรรมนำโชคครับ
ดวงมูอยู่นี่ปูบ่ให้แม่นผมเป็นสิ่งใดผมก็บ่ให้คนอย่างเจ้าครับ
ครับ
ถ้าผมผิดไปผมก็ขอโทษแต่มูเจ้าด่าผมแล้วก็เศร้าติดตามครับบ่มีหยังหลายเศร้าไป
จ้ะ โลกเจ้าหนีเด้อพี่น้องเด้อ
ไป เลิกกันเฮานะเลิกกันได้จบกันแค่นี้เด้อถ้า
เลิกกัน
ไปแม่ไปเปิดดวงไหนครับ
เป็นผู้สาวกันเฮาเลิกกันเถอะนะครับ
ถ้าไปกันไม่ได้
เฮาไปกันบ่ได้ดอก เจ้าดีเกินไปเจ้าด่าข่อยอยู่เนี่ยข่อยมันซัวเอง
เออก็ดีเกินไป
ไอ้มันคนซัวนี่ล่ะ
ก็เป็นจากใจอาจารย์
อาจารย์เปิดดวงแม่นะครับ
เปิดตัวแล้วจ้า
อ๋อมาเลยครับ
ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาให้กำลังใจ
สหัสเนโตเทมโททิปะจะปุงวิโสทายิเมตัน
นะครับ
FC ก็
จะมหา
นำ
อย่าลืมเข้า
ลาโภโยนาคคันธวิตัง
ของดีมาถวายด้วยนะครับเนี่ย
นะมะปวีมาจิทุวาแจงแรงลำรวยเมเศรษฐีสหัสเนโตเทมโททิปะจะปุงวิโสทายิเมตันจะมหาลาโภ
แม่แดงสวัสดีนะครับแม่แดงอุดรขอบคุณมากๆนะครับคุณพันคุณ
โยนาคคันธวิตังนะมะปีมาจิเฮงๆรวยๆในแม่เด้อสุขภาพแข็งแรงครับสาธุครับ
อ่ะ
วิสาน้องแดงขอบคุณมากๆนะครับผม
นี่แหละครับ อาจารย์น็อตตี้เทวดาเดินดินนะครับ
ก็ ขอบคุณ FC นะครับที่เข้ามาดู
คุณ
นะครับ
ลาวดีนะครับ
คือ ไล่สดมือเลขออกอ่ะคนเมืองต่างล้านหนึ่งเลย
คุณสุชาติ
ครับ
อืม
มันก็เลยตื่นดาหลาย แต่ว่าในไหลล้านหนึ่งอ่ะผมบอกอยู่แล้วว่าเลขนี้เขาไม่รู้อาจารย์เนี่ยเต็มที่แล้ว
ครับ
เต็มที่ก็
ทำดีที่สุดแล้วอาจารย์
ไลฟ์สดเดือนนี้กลางงวดก้อนนี่มันดังย้อนว่ามีลูกศิษย์ไปถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่สารคามครับ6 ล้านกับ12 ล้านมันก็เลยดัง งวดนี้งวดเมื่อกี้นี่ผมกับมั่นใจศูนย์นี่ดีได้บ่แม่นผมบ่มั่นใจ นะครับผมกับความน่าจะเป็นเนาะคืออย่างผมบอกละคนบอกว่าผมออกตัวแห้งคือบอกออกตัวแห้งในผมเขาว่า8 งวดแล้วงวดที่เก่าผมก็เอ้ยเหรอ ถ้า8 งวดกูยังเฮ็ดได้งวดที่เก่าผมก็ต้องมีความฮึกเหิมครับ แม่นบ่ล่ะผมก็ว่าหัวสิดังปานนั้น ตื่นเช้าขึ้นมาเอาเปิด TikTok เอาคือมีตะกูบัดนี้ เบิ่งก็มีเจ้าของบัดนี้คนก็มา ผมว่าแม่คันดังปานนี้ถือด่าคักๆค่ะว่าเขาจังซี่ครับ ถามว่าคนว่ามั่นใจว่าให้เลขกันว่ามั่นใจสิให้เฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะครับแต่ว่าก็มีเขามีหลุดนั่นล่ะเนาะกะบอกอีกครั้งงวดหน้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ผมคิดว่าศูนย์ย้อนหลังเราย้อนสอนเราก็มี04 07 47แล้วก็08ชอบที่สุดก็คือ0440 นะครับแล้วก็เม็ดเดียวกับ40ล่ะ3ตัวมี047กับ048ผู้ใดจะติด078ไว้กะว่าเป็นหยังเพราะว่ากันมันหักหลังเฮานะครับ
ย้อนสอน ชอบที่สุด
ส่วนเลขธูปกะปล่อย15พฤศจิกา3ทุ่มเอาตามเคสเลยงวดนี้จะบ่หาวให้ก่อนที่งวดก่อนผมลอยปล่อยก่อนเพราะว่าผมย่านคนด่ามาว่า เลขมึงคือมี241มาแต่ใส่ยังสิเพราะว่ามันมีอยู่2ชุดระหว่างชุดของเฮากับชุดของปูนะครับกะมื้อนี้ก็สิเปิดช่วงให้มีไผถามหยังบ่ครับ กะมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับ
พี่น้องที่มาด้วยใจบ่ถือเลขก็มาคือเก่า ฝากไปถึงช่อง TikTok แล้วเพิ่นบ่ถือเลขแล้วครับนี่แต่เพิ่นก็มาคือเก่านะครับงวดก่อนผมก็สิถามว่าถือเลขบ่ถือเลขบ่งวดนี้ก็ถามว่าถือกินบ่
หนาก็มาก็บ่
โอ้ยงวดเมื่อกี้กูซื้อบักหลายว่าเขางวดนี้กูซื้อ20 บาทมันถือมันว่า คือยังกูลังคนสิโทษเจ้าของว่า8งวดที่ผ่านมานี่กูไม่เห็นกูดันไม่เห็นงวดที่เก่าตายซ้ำเงินนี่หามาเดือนนี้นะครับก็ขอโทษอีกครั้งนะครับเนาะอ่ะ บ่มีไผถามหยังเหรอเนาะครับเนาะ น่ะบ่มีไผถามหยังจะพาเปิดดวงครับจะ
ได้แล้วนะครับได้ทั้ง
หาผู้ลำคนอยู่ทางไกลนะครับก็ บ่มีหยังขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆ
รัฐบาล
สาธุสาธุนะครับ
ครับ ได้เห็นจังซี่ก็เฮ็ดให้ผมสู่ต่อนะครับ ถามว่าอยากยอมแพ้บ่ถ้าพี่น้องเศร้าจนหมดละยังสิยอมแพ้ครับ
สาธุสาธุนะครับ
ถ้างวดใดมันหลุดก็ด่าโลดเด้อแต่ว่าอย่ามาเหม็นด่าในใจโอ้บักห่าเนี่ยผมให้เทื่อนึงผมให้ผู้ละเทื่อครับ ด่าโลดเพราะว่าผมก็
ฝากไทยอีกรอบไหมครับอาจารย์
ยังก่อนครับ
ฝากไทยอีกรอบไหมครับ
อ่ะรอบสุดท้ายนะครับไทยงวด16พฤศจิกายนนะครับ0 500,000%นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เอา 500,000% พอ
500,000%
เลขมีเข้ามีหลุด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมีเข่ามีหลุดมีเข่าก็ได้มีหลุดก็ได้ศูนย์นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์มี04 07 47แล้วก็08ครับให้ตามชุดเดิม3 ตัวมี 047กับ048ครับผม
ตามชุดเดิม
อ่ะจดไว้
ส่วนเลขทูป 15พฤศจิกาเจอกันนะครับ
ครับ
ผู้ใดที่ซื้อผู้ใดมักก็ตามบ่มักกะพานเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ
ติดตามทางไลฟ์สดของอาจารย์นะครับเลขธูป
เนี่ยออกโสงที่ไปก่อนยังบ่ถึงดาครับงวดก่อนนี่0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะเขาก็ได้แล้วเนาะ
ไม่เอาล้านเอา500,000
แต่แม่ผมยังจมอยู่ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิกเนตรนะครับเดี๋ยวพาไหว้ปูกันเนาะเดี๋ยวกล่าวตามนะครับเด้อ ตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะก้าวตามอาจารย์กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นันตานาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นันตานาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตัญจะ
มหาลาโภ
มหาราโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
บอกคือน้ำสกุลบ้านเลขที่แล้วกัน
วิเชียรศรีแสงบุญธรรมนำโชค
แก่มือใหม่ครับ
สาธุสาธุสาธุ
ก็ขอให้ทุกคนที่มานะมื้อนี้นะครับอยู่ทางบ้าน บ่ถึงงวดนี้ก็ขอให้ถึงงวดหน้านะครับเนาะสู่ไปน้ำกันครับกายะท้อเพราะว่า จังไดเฮาก็เล่นกันอยู่แล้วครับดีก็เฮาไปเดาเอาแม่นบ่ล่ะครับ เฮาไปเดาเฮากับพึ่งบารมีกันก็อาจจะมีเขามีหลุด เฮ็ดได้8งวดนี่ก็ถือว่าคักแล้วผู้ลางคนมาพุกนะครับกันคือว่าให้พุกว่า10งวดโลดนะครับคือให้พุกหน่อยแท้นะครับกะ อยู่ที่ดวงน้ำล่ะครับเนาะ สำนักไดแมนเขากับปราบมาแล้วนะครับเสียปราบอาจารย์นอตตี้เด้อแบบนี้นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะเบิกเนตรให้นะครับเคาะหัวกะคนหน่อยก็สบายใจผู้ใดที่ถ่ายรูปก็จ้างเขามาถ่ายได้เลยนะครับคนบ่หลายกะ มันก็หลายอยู่ล่ะ <laughs> ก็ดีใจอยู่ ผมเองคิดว่าห้วยแม่นผมเด้อแม่นผมเนาะผมบ่มาแล้วเรียกว่าเขาเด้อ แม่นผมเด้อ มาคือเก่ารวยคือเก่านะครับเนาะ บ่รวยงวดนี้รวยงวดหน้าก็ได้ครับ ผมมั่นใจว่า มาครับเพราะว่าปูคัดคนออกไปแล้วคนบ่ดีออกไปแล้วครับเหลือแต่คนดีที่อยู่ใจ อ่ะเดี๋ยวเขาจะเปิดโชคให้นะครับเนาะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจ ปริตวานะเมตังสะเมตตาภะทันตาอวิกิตจิตตาปริตังมนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิเรสิขะละตเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนะคาเนเกหะวตุมีเขเตภุมมาจายันตุเรวาชละทละวิสเมยะขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโสเตโสทิปะสตุวิโสรายุ เมตันตะมหาลาโภปิโยนาคะปริตัง นะมะสวีมาจุ เดี๋ยวเขาจะเปิดโชคเปิดลาภให้นะครับเนาะมื้อนี้เขาอาจจะยิ้มบ่เต็มร้อยอาจารย์ก็ยิ้มแง่ๆคือกันครับ งวดที่เลขเขาอาจารย์ยืนยุ่งสิเด้อ งวดนี้อาจารย์ยุ่งสิ นะครับบ่กล้าเว้าแห้ง
นะ
หลายคนมาคือออกตัวแห้งแต่งวดกี่กับเขามาแปดงวดนะครับแล้วงวดที่เก่ากับว่าเพิ่นคักคือกันแล้วเนาะ
เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะครับสู้ๆต่อไปนะครับ
ตายออดรอดก็นับหนึ่งไม่นะครับเนาะอย่าไปนับเก่าเด้อเขาสิดา งวดที่หนึ่งว่างนี่ครับ
ครับ
ที่หมูหรือจางวดนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเปิดโชคให้เปิดแล้วเขาก็ ออกไปเลยผู้ใดที่ถ่ายรูปจังวนมารอบสองนะครับเนาะ ยืนได้เลยนะครับเด้อ
เอา อย่าลืมนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้นะครับ 07 08 04 47 นะครับสำหรับแนวทาง 2 ตัวนะครับ 3 ตัว 047 และ 048 นะครับ
บูชาเหรียญบอก
ขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ใบเหรียญตอนนี้เริ่มหมดแล้ว